วันนี้นะคะตั้งใจมาตอบคำถามที่หลายๆคนทักเข้ามานะคะ เรื่องผิวทำไมมันถึงดูฉ่ำดู glow แบบนี้ ก็คืออันนี้ไม่ได้ฉีดนะคะทุกคนเนื่องด้วยเป็นคนที่แบบขี้เกียจพักฟื้นทั้งรอยเข็มรอยเขียวช้ำเนี้ยหลายวันกว่าจะหาย วิธีการดูแลผิวที่จะทำมาเป็นประจำตลอดหลายปีนะคะอันดับแรกเลยก็คือ นี่การดื่มน้ำนั่นเองค่ะ จะพยายามดื่มน้ำให้ได้ 2-3 ลิตรต่อวันนะคะสองนะคะจะเป็นพวกเรื่องอาหารเสริมค่ะเดี๋ยวจะชอบทานพวกคอลลาเจนนะคะ ก็วันนี้นะคะจะมาป้ายยาตัวคอลลาเจนที่ทานเป็นประจำเลยตัวนี้ Yoo Collagen นะคะ วันนี้เนี่ยคือเห็นรีวิวเขาเยอะมากก็เลยแบบสอยมาลองแล้วผลลัพธ์คือแบบว่าดีมากทุกคน ด้วยความที่เราแบบบินเยอะนอนน้อยแล้วบวกกับอายุ 30 แล้วไงอะไรมันก็ไม่เหมือนเดิมผิวแบบโทรมง่ายมากก็เลยต้องมีตัวช่วยกันหน่อย คือมันเห็นผลได้เลยว่าผิวอะดูแบบอิ่มน้ำขึ้นมาก มันดูออร่าพวกแบบว่าริ้วรอยอะไรเงี้ยเล็กๆก็ดูจางลง เวลาใครมาเจอตัวจริงก็บอกตลอดเลยว่าผิวอะดูสวย อย่างคอลลาเจนอันเนี้ยก็เป็นคอลลาเจนพรีเมียมนำเข้าจากญี่ปุ่น เป็นคอลลาเจน pure นะคะ กินง่ายไม่มีน้ำตาลแล้วก็ไม่คาวด้วย ชงกับอะไรก็ได้นะคะ สะดวกมาก นี่นะคะหลงรักของแถมของเขาจะเป็นตัวนี้เลย วิตามินแบบเทใส่ปากเน้นเพิ่มออร่าลดรอยสิวจุดด่างดำแนะนำให้กินคู่กับตัวยูนะคะ 7 วันเห็นผลรู้เรื่อง ราคาดีของแถมก็เลิศอย่าลืมไปตามกันนะทุกคน